วันนี้ได้เวลามาอัดเม็ดหัวอาหารให้น้องไก่ได้กินกันอีกแล้วค่ะ ทุกครั้งที่น้องมดมาอัดเม็ดอาหารให้น้องไก่ได้กินนะคะ น้องไก่ชอบกินกันมากๆ และน้องมดเองนะคะ ก็มีความสุขมากๆค่ะ เพราะว่าเราสามารถเติมอะไรลงไปในนั้นก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นมะละกอที่สุกนะคะ
ได้
น้องมดก็ทำกันสอยลงมาเลยค่ะ ที่หนีไม่พ้นเลยนะคะ
ค่ะ
นั่นก็คือแหนแดงค่ะ ตอนนี้ก็งามๆฟูๆเลยใส่ไปเยอะๆเลยค่ะ
ตัก
เดี๋ยวเราจะไปอัดเม็ดให้หมดเลยนะคะ ตักแหนแดงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
คะ
ยังมีวัตถุดิบอีกอย่างที่น้องมดปลูกไว้นะคะ นั่นก็คือหญ้าหวานอิสราเอลค่ะ ตัวนี้ก็โปรตีนสูงเหมือนกันนะคะได้วัตถุดิบที่เราจะอัดเม็ดวันนี้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ
คะ
น้องมดก็ทำกันสับมะละกอไปเลยอะไรบ้างนะคะ
มีค่ะ
น้องมดจะให้ดูกันเลยค่ะ ก็จะมีข้าวโพดรำข้าวแล้วก็หญ้าหวานแล้วก็แหนแดงมะละกอวัตถุดิบต่างๆที่น้องมดเอามาอัดเม็ดนะคะ
นะคะ
ก็หาได้จากรอบๆตัวเลยค่ะรำข้าวนะคะ คุณพ่อสีข้าวน้องมดก็เอามาจากบ้านแต่ข้าวโพดอย่างเดียวนะคะ
ซื้อค่ะ
เมื่อผสมเสร็จก็ทำกันเปิดเครื่องแล้วก็เริ่มอัดเม็ดกันเลยค่ะ เป็นเครื่องอัดเม็ดตรา
ค่ะ
ไอ-เทค รุ่น Super Power 3 ลูกกลิ้ง 8 แรงม้าค่ะ ใช้งานง่ายนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ช่วย save ต้นทุนเม็ดออกมาสวยเลยค่ะ
อัด
อัดเม็ดไวรวดเร็วทันใจสามารถอัด
ค่ะ สาม